แล้วก็บวกไม่รู้ กลัวไม่กล้าบวกไม่รู้จึงไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ประมาณนั้น จบ
ครับเอ่อ วันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีวาระสำคัญอยู่สองสามเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของเขาคดีเขาพระวิหาร หลวงปู่จะให้สติให้แนวคิดให้กำลังใจอย่างไร เพราะดูเหมือนว่า มันก็เป็นผลสืบเนื่องตั้งแต่สองห้าศูนย์ห้านะฮะที่มีคำตัดสินของศาลโลกต่างๆแล้วก็ดูเหมือนว่าแต่ว่ามันก็วิวัฒนาการแล้วก็เปลี่ยนมาเยอะจนทุกคนวันนี้มันก็มีประจักษ์พยานหลายอย่างที่ค่อนข้างจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของคนไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนนั่นเอง แต่นี้ประเทศชาติส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แล้วรวมทั้งการแก้ไขมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ที่ว่าด้วยเรื่องของการที่การทำสนธิสัญญาใดๆเนี่ยก็ไม่ต้องผ่านความเห็นจากสภาคือให้รัฐบาลมีอำนาจเต็มในการ ตัดสินใจได้เลยอันนี้หลวงปู่คิดยังไงครับ
มองก็มีอยู่สองมองถ้ามองแบบ hardcore หน่อยก็บอกว่า ให้ศาลพิพากษาไปเลยก็ยกไอ้สี่ตารางกิโลเมตรให้เขมรไปเลยมันจะได้จบไง มองแบบ hardcore นะ แล้ว แล้วทุกอย่างมันจะได้จบ จบยังไง ก็จบประมาณว่า มึงอยู่ไม่ได้ ออก ออก เออประมาณนั้นมันจะได้จบไงมันจะได้จบ มีนกหวีดด้วย เออ มันจะได้จบ เราเราไม่ไม่ต้องเหนื่อยมากกูก็จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวอีกไง จะได้ปิดครัวเสียทีไง ถ้าถ้ามองแบบนี้นะ ก็มองอีกมองหนึ่งก็มองแบบ พี่กับน้อง มองแบบมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกัน ก็ อยากให้ศาล หยุดการพิจารณาคดีแล้วก็บอกว่าให้สองประเทศไปตกลงกันเอาเอง นี่เขาเรียกว่ามองแบบพี่กับน้อง ถามว่าหลวงปู่อยากให้เป็นอย่างไร อยากให้เป็นสองอย่างเลย อยากให้เป็นสองอย่างเลย เพราะอะไรก็เพราะว่ามันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างไม่ใช่หลวงปู่ได้ประโยชน์ชาติได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง เอาชาติเป็นหลักไม่ใช่เอาอารมณ์เป็นหลัก ก็ เราก็หวังว่านะหวังว่าศาลจะพิพากษาอย่าง อย่าง อย่างถูกใจกันทั้งสองประเทศทั้งสองฝ่าย จบ
ครับ มอง มุมหนึ่ง ผมอยากกลับเรียนถามเรื่องว่าถ้าหากว่า สังคมไทยเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันนี้มันเป็นวิกฤตคุณธรรมหรือว่า คุณธรรมของคนแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันบางคนมองว่าผลประโยชน์เป็นตัวตั้งถ้าใครให้ผลประโยชน์กับเราก็ ก็เป็นคนดี อีกมุมหนึ่งบางคนบอกว่าถ้าผลประโยชน์ได้มาซึ่งไม่ถูกต้องเนี่ยเช่นบางคนบอกว่าที่สำรวจว่าคนไทยยอมรับได้กับการการโกงการทุจริตโกงก็ได้แต่แบ่งฉันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าคนที่บอกว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะจะอยู่ยากขึ้นหรือว่า
คือวิกฤตคุณธรรมเนี่ยมันมาจากชนชั้นปกครองของแผ่นดิน มาจาก เจ้าหน้าที่รัฐมาจากผู้นำของสังคม มาจากผู้นำของศาสนามาจากผู้นำของปวงชน มาจากผู้นำของรัฐบาลมาจากผู้นำของ รัฐสภา แล้วก็มันก็ไล่ลงมาตั้งแต่ประธานสภาลงมาจนถึงสวสส มาถึง ผู้ว่าราชการจังหวัด มาถึงในอำเภอถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งหมดนี่มันเป็น ขบวนทัศน์ที่จะให้ชาวบ้านเขาเรียนรู้ศึกษาและชนคนชั้นหลังๆเขาจะได้เป็นต้นแบบและเยี่ยงอย่าง เพราะฉะนั้น เราปฏิเสธในวลีของคำว่า แม่กูเดินอย่างไรลูกกูมันเดินอย่างนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยบ้านเมืองเรามีผู้บริหารบ้านเมืองผู้นำ แล้วก็ผู้ปกครองบ้านเมืองเป็นบุคคลที่มีวิกฤตศรัทธา เป็นที่รำคลางแคลงหวาดระแวงและไม่น่าเชื่อถือ เริ่มไล่ตั้งแต่ระดับไปยัน อำเภอไอ้ตำบล อำเภอจังหวัด แล้วก็นักการเมืองสวสส สจสขอะไรเยอะแยะไปหมด คนพวกนี้ไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีให้แก่สังคมได้เลย แล้วมันจะมาถามหาความความสมดุลของศีลธรรมจริยธรรมในชนชั้นโดนปกครองเนี่ย มันยาก มันยากบ้านเมืองเราไม่ค่อยมีต้นแบบอันงดงาม มีก็เป็นต้นแบบที่เสแสร้งแกล้งที่จะทำให้ดูงามทั้งๆที่มันเลวทรามอยู่ภายในจิตใจ มันก็เลยยากที่จะเข้าถึงศีลธรรมจริยธรรม อย่างแท้จริงไอ้คนที่ก็มีศีลธรรมจริยธรรมที่เป็นน่ายอมรับน่าเชื่อถือก็เป็นคนที่ไม่ค่อยขยันที่จะแสดงบทบาท ไอ้คนที่ไม่มีและอยากจะมีก็พยายามอวดพยายามแสดงแล้วก็เป็นการแสดงที่ ที่เอาอัตตาตัวเองเป็นประมาณไม่ได้มองโลกให้สองโลกให้เท่าเท่าเท่าเทียมกันคือโลกสมมุติกับโลกปรมัตถ์ มันก็เลยกลายเป็นวลีที่ ที่ต้องเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วคนที่อยู่ข้างล่างก็จะฟังแล้วมันหาข้อยุติไม่ได้เอ๊ะแล้วใครใครพูดถูกวะ กูจะเชื่อใครดีวะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่มาของคำว่าไม่ได้เกิดมาจากสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงเพราะถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องมองโลกทั้งสองโลกให้เท่าเทียมกัน หรือโลกสมมุติกับโลกปรมัตถ์ให้เหมาะสม ให้กลมกลืนและก้ำกึ่งอย่างชนิดที่ถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะปรมัตถ์เนี่ยมันบังคับกันไม่ได้แต่สมมุติเนี่ยมันใช้หลักใช้กฎเกณฑ์ใช้กติกาใช้ระเบียบแบบแผน ใช้สิ่งที่ตัวเองและบุคคลสร้างขึ้นมาเพื่อจะดูแลบังคับบริหารกำกับบัญชามันได้ นั้นคนที่มีสัมมาทิฏฐิแบบนี้เนี่ยมันหาได้ยากในสังคมโลก มันมีแต่มิจฉาทิฏฐิไม่ใช่สัมมาทิฏฐิมันก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นนี่แหละ จบ
สาธุครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องที่มี ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถามมา เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีประชาชนมาแสดงออกนะครับเพื่อปกป้องความถูกต้องแล้วก็ เป็นการลบคำครหาที่ว่าคนไทยเป็นไทยเฉยคือนิ่งเฉยนะครับหลวงปู่คิดว่าการที่จะสานต่อพลังสร้างสรรค์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในเชิงที่ว่าเช่นการปฏิรูปประเทศการเปลี่ยนแปลงโดยใช้พลังพลเมืองอย่างนี้นะครับจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดอย่างไรดีเพื่อให้สำเร็จประโยชน์กับการที่สังคมและประเทศไทยจะได้โดยที่ไม่ใช่เพียงเพียงแค่ว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์หรืออีเวนต์ชั่วขณะขณะหนึ่งครับ
ฉันได้ไป ไปแชร์ความคิด ไปแจกความคิดของฉันที่เวที อุรุพงษ์เวไอเวทีมัคควานกับเวทีกองทัพธรรมไปส่วนหนึ่งแล้วว่า ไอ้สภาสองสภาที่เราหวังว่าจะพึ่งพาอาศัยและดำรงไว้ซึ่งความสุจริตยุติธรรมเป็นต้นแบบของสังคมเนี่ย เราก็เห็นกันแล้วว่าเราหวังอะไรไม่ได้จนกลายเป็นการขนานนามว่าสภาสารพัดสัตว์ที่อยู่ในนั้น ทีนี้เราจะทำยังไงให้ประชาชนได้มีบทบาทอย่างยิ่งในการบริหารจัดการแผ่นดินของเขา เราก็ให้โอกาสให้อำนาจ ให้เขามีโอกาสมีบทบาทโดยไม่ต้องใช้โอกาสใช้บทบาทผ่านตัวแทนใด ตัวอย่างเช่นถ้าเราจะคิดว่าเอาละเราไม่ล้มเลิกสภาผู้แทนสภาวุฒิ แต่เราจะมีสภาที่กลั่นกรองสภาผู้แทนกับสภาวุฒิก็คือสภาประชาชน สภาประชาชนมันเกิดอย่างไรก็เกิดจากเนี่ย อำเภอนี้ตำบลนี้มีกี่หมู่บ้านแล้วในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีบุคคลที่เป็นผู้โดดเด่นทาง ทางศีลธรรมทางจริยธรรมทางความศรัทธาทางความน่าเชื่อถือ มีอยู่กี่คน แล้วก็เอาความโดดเด่นของแต่ละคนมาถกกัน มาหาข้อยุติว่าใครมีความ สามารถมากกว่าเป็นที่พึ่งพาอาศัยมองเห็นโลกทั้งสองแบบสองโลกคือสมมุติกับปรมัตถ์ได้อย่างเหมาะสม และเข้าใจวิธีการบริหารการจัดการท้องถิ่นและชุมชนได้อย่างงดงาม เราก็ให้อำนาจกับคนคนนั้นเป็นตัวแทนของเราตำบลนี้มีบุคคลผู้นี้เป็น ประธานสภาประชาชนของตำบล ขยับเข้าไปเป็นระดับอำเภอก็เลือกขึ้นมาพวกนี้ก็จะไปรวมกลุ่มกันและเลือกประธานสภา ประชาชนระดับอำเภอแล้วก็ขยับเข้าไปเป็นระดับจังหวัดประธานสภาประชาชนระดับจังหวัดแต่ถ้าทุกจังหวัด ทุกตำบลทุกอำเภอทุกหมู่บ้านทำกันอย่างนี้ แล้วถึงเวลาคนพวกนี้ก็จะไปนั่งรวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มกันทำไมที่จะถกปัญหาของชาติ สองสภา แก้ไขมาเรียบร้อยแล้วมาตัดสินเอาเสียงสุดท้ายตรงที่สภาประชาชนหรือไม่ก็ล้มเลิกทั้งสองสภามันทิ้งไปเพราะมันเงินเดือนมันแพงแล้วไม่เกิดไม่เกิดประโยชน์อะไรให้กับแผ่นดิน ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากนักก็เอาแค่สภาประชาชน รัฐบาลก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งประชาสภาประชาชนที่จะทำงาน ก็เท่านี้ก็น่าจะแก้ไขปัญหา เขาเรียกว่าปฏิรูปประเทศในระดับที่มันจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในระดับหนึ่งหรือหลังมือเป็นหน้ามือได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราใช้ กระบวนการ ประชาธิปไตยในระบบรัฐสภามาเนี่ย จะแปดสิบปีแล้วแปดสิบกว่าปีแล้วมันยังไม่เห็นมีอะไรก้าวหน้า คนที่เคยไปอยู่กลางถนนก็ต้องย้อนกลับไปอยู่กลางถนนแล้วก็ซ้ำซากจนชั่วชีวิตจนตาย มันก็เท่ากับว่ามันไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลย ไอ้กระบวนการลากตั้งไอ้บริษัทการเมืองจำกัด ไอ้การหาเงินคือมีหน้าที่หาเงินเพื่อจะมาจัดซื้อจัดจ้างหัวคะแนน แล้วก็สวสสให้เก็บเอาไว้อยู่ในบริษัทของตนเพื่อจะผลักดันตนขึ้นไปเป็นผู้บริหารชั้นสูงของแผ่นดินมันก็จะต้องเกิดไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผลักดันให้เกิดสภาประชาชนได้อันนี้เป็นวิธีคิดของหลวงปู่นะ คนอื่นอาจจะไม่จำเป็นต้องคิดตามก็ได้ เราก็จะกลายเป็นถ้าเราสามารถจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้มันก็เท่ากับว่าอำนาจอยู่ในปวงชนอำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยอยู่ในปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง ก็ทำให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงว่าคุณควรจะมาสร้างเขื่อนในตำบลพื้นที่ของฉันไหมเหมือนกับภาคใต้ ไอ้ที่ชาวบ้านคนใต้เขาไม่ยอมรับที่หลวงปู่ไปคร่ำวอดไปคลุกคลีกับเขา เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันไม่ได้อยากเอาน้ำไหลไฟสว่างทางดีฉันไม่ได้อยากเอาคาราโอเกะฉันไม่ได้อยากเอาโรงงานฉันไม่ได้อยากเอาสิ่งสวยหรูสมีหลาที่รัฐบาลมายัดให้ฉันแต่ฉันอยากเอาชีวิตของฉันกลับคืนมาโดยที่พวกคุณอย่ามายุ่ง อย่ามาบุอย่ามาปรับเปลี่ยนอะไรของฉันฉันอยู่ของฉันได้ขอเพียงว่าคุณก็สนับสนุนตามเหตุตามปัจจัยที่เหมาะสม เขาไม่ได้อยากได้แล้วนะแต่เราเนี่ยไปยัดให้เขาจนกลายเป็นว่าเขาต่อต้าน ชีวิตของเขาก็เย็นลงก็มีร้านกาแฟร้านน้ำชาแต่ชีวิตคนเมืองอย่างเราเย็นลงก็มีบาร์มีผับมีคาราโอเกะแล้วก็ไปยัดให้เขาจนเป็นมอมเมาลูกหลานเขา เขาไม่ชอบเขาไม่อยากได้ เขาจึงวางระเบิดเขาไม่ได้อยากได้ไอ้ร้านสะดวกซื้อเพราะว่าบรรพบุรุษเขาก็แลกซื้อแลกขายกันตามเหตุตามปัจจัยหาปลามาได้ก็มาแลกเอาผักเอาเขาเอามะพร้าว ปลูกมะพร้าวก็ไปแลกเอาปลาเอาผักมา มีตังก็ซื้อแลกเปลี่ยนกันตามเหตุตามปัจจัยพอมีร้านพวกนี้เข้าไป เขาหากินไม่ได้มันไปตัดวงจรชีวิตเขา เขาไม่ได้อยาก แล้วเมื่อเขาไม่อยากแล้วคุณมาทำให้เขา เขาก็มีความรู้สึกต้องต่อต้านอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้ามีสภาประชาชนลงไปเขาก็จะบอกเลยว่าคุณอย่าเอาของฉันอย่าเอาของฉันอย่าทำลายของฉัน เอาไปให้กับคนที่เขาอยาก อย่างเงี้ยมันก็จบเหมือนกับที่คนรัฐบาลอยากสร้างเขื่อนมหาศาลอยากสร้างนักสร้างหนาไอ้คนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่จะโดนเวรคืนสร้างเขื่อนก็จะต้องมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะบอกว่าฉันไม่ได้อยากได้เขื่อนฉันอยากได้ป่าไม้อยากได้วิถีชีวิตชุมชนและท้องถิ่นของฉันฉันอยากจะอยู่แบบชนิดที่บรรพบุรุษส่งมอบมาให้ฉัน อย่างนี้เป็นต้นเหมือนเหมือนกับคนในเมืองพยายามเอาสังกะสีไปให้กับไอ้ผีตองเหลืองอ่ะ แล้วผีตองเหลืองมันมุงสังกะสีตามมาด้วยอะไรผีตองเหลืองปีชาติไม่เคยใช้พัดลมไม่เคยใช้ไฟแต่พอมีสังกะสีมุงหลังคาขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคืออะไร มันร้อนเนี่ยพอมันร้อนแล้วต้องทำไง ก็ต้องหาพัดลมแล้วพัดลมผีทองเหลืองไม่เคยรับจ้างเขากินเคยแต่ออกป่าล่าสัตว์เก็บของป่าพอมีพัดลมก็ต้องไปหาเงินมาจ่ายค่าพัดลมค่าไฟ เห็นไหมวิถีชีวิตผีทองเหลืองเวลานี้เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้จะใส่ใบตองไปตอนนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูป พอนักท่องเที่ยวไปมันก็ถอดใบตองแล้วก็ไปใส่ยีน เนี่ยเราไปทำลายวิถีชีวิตชุมชนคิดแบบคนเมืองโง่ๆบอกว่าคนเมืองโง่ เรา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 ไม่เข้าใจวิถีชีวิตของสังคมแล้วก็รากเหง้าของชุมชน เราไม่ค่อยเข้าใจเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์เราไม่ได้ทำให้ประวัติศาสตร์มันทรงคุณค่าไม่ภูมิใจในการมีประวัติศาสตร์ เราเหมือนกับไปยัดเยียดและบังคับให้เขาทำตามประวัติศาสตร์ของชนชาติชั้นกลางก็คือภาคกลางทั้งหมด มันถูกหรือมันผิดอ่ะ เหมือนเหมือนกับที่เราไปทางเหนือเราจะเห็นบ้านกาแลสมัย สามสี่สิบ ปีก่อน ป่าไม้เขียวขจีต้นสักใหญ่มโหฬาร มีเรือนน้ำต้นตั้งหน้าบ้านเดี๋ยวนี้ อะไรก็ไม่รู้ มีซ่องมีบาร์มีผับมีคาราโอเกะมีอะไรต่ออะไรสารพัดมีแล้วก็ยังไม่ใช่มีเฉพาะในเมืองมันลามลุกเข้าไปยัน ในเขาในหุบ
แต่มันมันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธยากหลวงปู่คือมันเป็นลักษณะของโลกเสรีนิยมทุนทุนบางคนก็เรียกทุนสามานแต่บางคนก็ชอบแล้วเขาก็แสวงหากันมันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกหลวงปู่
นะ มันไม่ใช่ปฏิเสธยาก มันปฏิเสธได้ ถ้า ประชาชน
มีภูมิ
มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองตัวเอง
มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงพอแล้ว
ถ้าแต่ทุกวันนี้ประชาชนไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองตัวเอง ประชาชนดันไปฝากสิทธิ์ฝากเสียงให้กับเฒ่าแก่ให้กับนายทุน ให้กับผู้มีอิทธิพลให้กับคนอยากรวยแล้วก็คนรวยแล้วและคนกำลังจะรวย ไอ้คนพวกนี้ก็จะมาถามว่าไอ้ชุมชนนี้มีทรัพยากรอะไรบ้างหมู่บ้านนี้มีประโยชน์อะไรให้กูบ้างสังคมนี้กูครอบงำได้อย่างไรบ้าง แล้วจะบอกว่าป้องกันไม่ได้ไม่ใช่ป้องกันได้ก็คือให้อำนาจกลับคืนไปสู่ประชาชนจริงๆให้ประชาชนเขามีอำนาจในการปกครองตัวเขาเอง บริหารตัวเอง อย่างแท้จริง โดยโดยที่ ไอ้ตัวแทนของประเทศจริงๆก็คือประชาชน ไม่ใช่สสไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่สว และถ้าจะมีก็ต้องมีอยู่ใต้ความ ความวินิจฉัยหรือความตรวจทานกลั่นกรองของประชาชนในสภาประชาชน เอาไว้เดี๋ยวอาตมาเกิดชาติหน้าจะไปสร้างชาติพุทธอิสระ
โอเคครับ
และอาตมาจะไม่ให้มีนักการเมือง
ดีครับสาธุครับครับมาที่คำถามของท่านผู้มาร่วมในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอกราบประชาสัมพันธ์ ว่าการที่หลวงปู่ได้ไปแสดงธรรมในเวทีต่างๆนั้นนะครับท่านก็ได้เมตตาถวายปัจจัยเพื่อสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างสรรค์นะครับอย่างเวทีมัคควานก็ดีเวที ราชดำเนินนะครับก็ดีนะครับเวทีละหนึ่งแสนบาทนะครับกราบอนุโมทนาสาธุด้วยครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ของฉันหรอกของบริษัทของจังจำกัดซึ่งเขากำลังจะเขียนป้ายเจ๊งแล้วจ้า ก็ไปช่วยช่วยซื้อหอมจังกันหน่อยแล้วกัน เราจะได้มีตังมาให้ฉันไถบ่อยๆเพราะนี่เดี๋ยวอีกสองวันจะต้องไปจ่ายค่าสร้างโรงเรียนที่เหนือก็ต้อง
ครับ
ต้องไถเขาอีกแล้ว ต้องเอาตังไปไปช่วยเขาไปจ่ายค่าเขาเขาเขาส่งบิลมาหลายงวดแล้วยังบอกว่ายังไม่ได้ไปตรวจรับงานก็เลยเดี๋ยวต้องไปตรวจรับงานเขาหน่อย
อืมหอมจังหอมจริงหอมจังนะครับ
อืม
หอมจริงต้องหอมจังนะครับ
หอมจังเป็นที่พึ่งของสังคมได้เดี๋ยวต้องมีวลีใหม่
ครับ ครับอันนี้เป็นคำถามที่ส่งมานะครับปุจฉา
วิสัชนา
บอกเหตุการณ์บ้านเมืองในขณะนี้จะเกิดเหตุรุนแรงมีคนล้มตายในเร็วๆนี้ไหมคะมีคนแจ้งว่าครอบครัวชินวัตรได้ทำการขอวีซ่าทั้งครอบครัวเพื่อบวชไอ้เพื่อไม่ใช่บวชเพื่อหลบหนี ผมอ่านเป็นบวชเลยเพื่อหลบหนีหลังเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เขาก็ทำอย่างนี้มาประจำอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะคือคนที่มีสัญชาติสองสัญชาติเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะตระกูลชินวัตรตระกูลเดียว แต่เผอิญตระกูลชินวัตรเป็นตระกูลที่ เขาเรียกว่าอะไรอะไรราชวงศ์เขาจะตั้งเป็นราชวงศ์ชิน ราชวงศ์ชิน คือเขาเขาเรียกกันอย่างนั้นนะนะหลวงปู่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของตระกูลเขาจะยินยอมหรือไม่หรือว่าเขาสมัครใจ หรือว่าเต็มใจหรือไม่ แต่พอ พอมีคนเรียกขานอย่างนี้ก็เลยดูเหมือนว่าอลังการงานสร้างพอสมควร นั้นถามว่าคนที่มีสองสัญชาติสัญชาติเนี่ยมีเยอะไหมเยอะ แล้วถามว่าพวกนี้มีบทบาทอะไรกับบ้านเมืองมากก็เอิญไม่ค่อยมีหรือมีก็น้อย แต่ไอ้ตระกูลนี้มันมีบทบาทมากมันก็เลยทำให้เป็นที่หวาดระแวงว่านี่เตรียมตัวที่จะโยกย้าย ที่จริงเขาก็เดินทางกันอยู่เป็นตลอดอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แปลกว่าจะย้ายอีกสักรอบก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรแต่ก็อยากบอกว่าย้ายเร็วๆก็น่าจะดีเพราะบ้านเมืองนี้จะได้สูงขึ้น เออเพราะว่าบ้านเมืองนี้มันจะได้สูงขึ้นอันนี้ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจ เพราะผลงานตลอดสิบปีร่วมสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เห็นถึงผลงานของผู้คนในตระกูลนี้ว่ามัน มัน มันถอยหลังเข้าคลองมันแย่จริงๆมันทำร้ายทำลายประเทศและแผ่นดินจนทุกหย่อมหญ้าต้องแตกสลาย ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีเป็นเมืองไทยเมืองยิ้มเมืองสยามเมืองที่โอบอ้อมอารีเมืองที่มีน้ำใจ เมืองที่ให้อภัยเมืองที่เห็นอกเห็นใจกัน เดี๋ยวนี้ไอ้กลิ่นไอพวกนี้มันหายไปหมด มันมีแต่มันมีแต่ พวกใครสีอะไร มาทำอะไรก็ห้ามหันกัน ต่อสู้ฝ่าฟัน ทะเลาะวิวาทกันมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเมืองที่อยู่ใน กาลียุค ถึงไม่ถึงขั้นกาลียุคมันก็แย่แล้วล่ะมันก็เริ่มแย่แล้วที่จริงในหลวงท่านเตือนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าบ้านเมืองเรากำลังจะเกิดรอยร้าวแล้วก็มีการแตกแยก หลวงปู่จำได้ว่าตอนนั้นยังฟังคำพระดำรัสที่พระองค์ทรงเสด็จ ตรวจสวนสนามในวันที่ห้าธันวามหาราช ทรงให้ให้ ให้พระราชโอวาทพระบรมราโชวาทกับพวกทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในปีสามสิบหก แล้วก็ ถึงวันนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆพอเกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรมันก็อย่างที่เห็นนั่นแหละอย่างที่เห็นมันแตกแยกแตกร้าวไปทุกสังคมทุกหย่อมหญ้าผัวเมียยังแตกกันคนบ้านเดียวกันก็ยังทะเลาะกัน เพราะเหตุเพศภัยจากคนคนเดียวมาจากคนคนเดียววิธีคิดของคนคนเดียว ซึ่งคนคนเดียวก็ไม่ได้มีอุปการะคุณอะไรกับแผ่นดินนี้มากนักนะเพราะไอ้ที่มันให้มาก็คือฟาดหัวคนไทยมาก็คือเงินของพวกเราเองนั่นแหละ เงินของพวกเราเหมือนกับที่ฝรั่งเขาเขียนคอลัมน์ไว้เมื่อวานหรือเมื่อวันซืนหลวงปู่ไปอ่านเจอเข้า ไม่ได้ไปอ่านภาษาฝรั่งนะเขาแปลมาให้เสร็จนะเดี๋ยวจะหาว่ากูมีความสามารถเขาบอกว่าคุณทักษิณใช้เงินของประเทศไปหว่านฟาดหัวคนจน โดยผ่านธนาคารของรัฐแล้วก็เสียดอกเบี้ยก็คือไม่ใช่ให้แต่เป็นการเสียดอกเบี้ยแล้วก็เป็นเงินที่ไม่ได้สร้างสรรค์วัฒนกรรมใหม่ขึ้นมาเลย ก็คือให้เพื่อสร้างประชานิยม ทำให้เกิดคำนิยมกับตัวเองข้อนิยมกับตัวเองความนิยมกับตัวเองเท่านั้น แต่เงินเหล่านั้นเป็นเงินของแผ่นดิน อันนี้ฝรั่งเขามองนะมุมมองของฝรั่ง อันนั้นมันก็กลายเป็นอย่างที่หลวงปู่เขียนไว้ใน ในในนโยบายสิบหกข้อของรัฐบาลภาคโกหกอะไรว่า เขาเขาทำบริษัทการเมืองจำกัด เขาพยายามทำบริษัทการเมืองจำกัดเพื่อจะกว้านซื้อหัวคะแนนซื้ออะไรต่ออะไรสารพัดซื้อเอิญเมื่อวานนี้พูดยังไม่ทันเท่าไหร่เขาก็หมดเวลาก็เลยไม่ได้พูดจบทั้งสิบหกข้อ จบ
สาธุครับ ครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
จะเป็นไปได้ไหมที่ยายาจกผู้หนึ่งผู้ทรงคุณธรรมจะมีปณิธานที่จะช่วยเหลือประเทศชาติและปวงประชาสามารถก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้และจะต้องเริ่มต้นอย่างไร
ได้ถ้าทุกคนศรัทธา ถ้ายึดเอาศรัทธาและคุณธรรมเป็นหลัก ศรัทธาคือความเชื่อคุณธรรมคือสิ่งที่ตัวเองมีที่จะใช้บริหารจัดการตัวเองกับสังคมและประเทศ ทำได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องร่ำรวยมหาศาลมาจากไหน ขึ้นอยู่กับระบบยอมรับไหมระบบมันพร้อมที่จะให้ไหม ระบบมันเอื้อไหมณวันนี้ระบบมันไม่เอื้อไงระบบมันจะต้องเข้าพรรคไงแล้วก็การเข้าพรรคมันก็ต้องมีตังไง ใช่ไหมเราอยากจบที่ไหนมันจะเอาตังมาข้างพรรคอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อระบบมันโดนสร้างอย่างนี้เนี่ย ถึงได้บอกว่ามันจะต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนระบบ ไม่ใช่เปลี่ยนระบบประชาธิปไตยไปเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ใช่แต่เปลี่ยนระบบประชาธิปไตยแบบพวกมากลากไปมาเป็นระบบคุณธรรมระบบธรรมาธิปไตย ระบบคุณธรรมระบบธรรมาธิปไตยใช้ธรรมเป็นตัวนำวิถีคิดวิถีชีวิต ถ้าอย่างนี้มันได้ มันไปได้แต่ไม่บ้าหลวงปู่ไม่บ้าเหมือนก็ไม่ตอนไปนั่งอยู่ไอ้เวที ทำ พลังธรรม เขามีพระองค์หนึ่งก็เขียน จะเปลี่ยนแปลงประเทศ พระครูอะไรเป็น เป็น เป็นประธานพรรค เจ้าคุณอะไรเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ ให้เลือกตั้ง ให้ สมเด็จองค์ใดเป็นรัฐมนตรีอะไรมันบ้าเรื่อยเปื่อยไปแล้วก็นั่งอ่านมันแล้วก็ยิ้มอยู่ในใจว่าโอ้ยนี่มันบ้ากว่ากูไอ้กูว่ากูบ้าเนี่ย มันบ้าเข้าขั้น เออหลวงตาเขาชื่อแปลกๆอ่ะเขาเขียนมาส่งมาให้อ่านแล้วก็อ่านนั่งอ่าน เพราะฉะนั้นจึงใหญ่ก็บอกว่าระบบเนี่ยมันสำคัญนะระบบเนี่ยมันทำทำลาย ทำลายพลวัตของประชาชนกับระบบที่สนับสนุนพลวัตของประชาชนก็คือกำลังของประชาชน ทุกวันนี้เรามีระบบประชาธิปไตยที่ทำลายกำลังของประชาชนประชาชนมีกำลังแค่ห้านาที
ไม่ถึง
ถึงเหรอ
ไม่ถึงเนี่ย
ไม่ถึงนะ
สาม สี่วินาทีกากบาทแป๊บเดียว
ถึงไหม
ไม่ถึง
ประชาชนมีกำลังแค่นั้นนอกนั้นก็พิการแล้ว กูจะใหญ่มาก อีตอนเข้าไปในในคูหาพอออกจากคูหากูก็พิการแล้วสวัสดีครับเขาแต่งมือแบบมือ แต่อีก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้พวกนั้นต้องไหว้เรากูใหญ่มาก ขอทงขอทานใหญ่ทั้งหมด แต่พอออกจากคูหาสวัสดีครับน้อมน้อมท่านอะไรเงี้ยใช่ครับพี่ดีครับผมเนี่ยระบบมันเป็นอย่างเงี้ยพอระบบมันเน่าอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็อย่างที่เห็นเนี่ย เอ็นจะทำยังไงให้มันประชาชนมันมีกำลังได้ทั้งชาติโดยไม่ต้องให้สามวิหรือห้าวิ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องคิดกัน เราต้องมาคุยกัน
ซึ่งน่าน่าสนใจนะฮะเขาบอกสี่วินาทีที่กากบาทคือสี่ปีที่ประเทศชาติจะเดินหน้าไปหรือจะถอยหลังก็ได้แต่ว่าความหมายว่าตอนนี้เอ่อเอากลุ่มรัฐบาลเนี่ยก็พยายามบอกว่าเขามาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นคนที่มาต่อต้านเขาเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตย หลวงปู่คิดยังไงกับคำนี้แล้วก็จะทำยังไงให้คนเข้าใจถูกว่าประชาธิปไตยเนี่ยถ้าได้มาจากประชาชนแล้วก็ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ผู้ล้มล้างก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
มัน มันมันมันเป็นเรื่องที่เขาคิดได้เราเองเรายังคิดของเราได้อย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาคิดได้เพราะเขามองเห็นประโยชน์ที่ได้ เราเองเรามองอย่างนี้ก็เพราะว่ามองเห็นว่าประโยชน์ของปวงชนมันจะได้เขาเองมองอย่างนั้นก็เพราะเขาเห็นว่าพวกพ้องเขาจะได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิด ปัญหาว่าไอ้วิธีมองของแต่ละพวกเนี่ยมันมองโดยประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ของพวกหรือประโยชน์ของพรรคหรือประโยชน์ของตระกูล ถ้าเป็นประโยชน์ของส่วนรวมของแผ่นดินของประเทศชาติมันก็ต้องมีวิธีมองที่มันมันก็เรียกว่าเป็นมหาภาคไม่ใช่มองแบบระบบจุลภาคก็คือเอาเฉพาะพวกพรรคหรือตระกูลกู มันทุกคนมีสิทธิ์มอง สำคัญว่าวิธีมองของตัวเองนี่แหละ มันเป็นที่ยอมรับไหม ทีนี้มันยอมรับก็เพราะว่าเขาก็พยายามจะทำให้เชื่อว่าสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขามีนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นที่พึ่งของเขาได้โดยโดยอะไรโดยที่เขาเอาคนพวกนี้เข้ามาอยู่ในบริษัทบริษัทการเมืองจำกัดแล้วก็ใช้เงินฟาดหัวไป ใช้เงินตกไป เพื่อให้คนเพื่อปิดหูปิดตาประชาชนให้อยู่ในอำนาจ งั้นพระธรรมวินัยเนี่ยกำหนดไว้ชัดเรื่อง เรื่องธรรมาธิปไตย อธิปไตยที่ได้มาจากการมีธรรม คนที่มีธรรมเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดง ฐานะฐานะและความคิดอ่านของตัวเอง ในหลักธรรมะท่านบัญญัติไว้อย่างนี้คนที่มีธรรมเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงฐานะและความคิดอ่านของตัวเองถามว่ารู้ได้อย่างไรมาจากไหนต้นแบบมีหรือไม่ก็ตัวอย่างเช่น การทำปฐมสังคายนา พระอรหันต์ทั้งนั้นเป็นผู้มีธรรมทั้งนั้นทรงวินัยทั้งนั้นจึงจะมีสิทธิ์มีเสียงขึ้นมาแสดงความคิดอ่านของตัวเอง จนกลายเป็นพระธรรมและวินัย สองพัน กว่าปีให้หลังมานี้ แต่ถามว่าพระสมัยนั้นมีแค่ห้าร้อยรูปเหรอไม่ใช่ ในยุค นั้นเนี่ยมีพระอรหันต์ตั้งบานเบิกไอ้มีพระตั้งบานเบิก